ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลสุวรรณภูมิฝ่ายปกครองและอัยการจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าตรวจสอบเหตุวิสามัญฆาตกรรมพ่อค้ายาบ้าที่ยิงต่อสู้เสียชีวิตสองคนบริเวณริมถนนสายสุวรรณภูมิยโสธรบริเวณกิโลเมตรที่ สิบห้า สิบหก บ้านเปลือยหมู่ที่หนึ่งตำบลช้างเผือกอำเภอสุวรรณภูมิปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นหลังตำรวจชุดสืบสวนได้รับแจ้งว่าจะมีการซื้อขายยาบ้าโดยใช้วิธีนำไปวางใต้ต้นไม้และตามจุดต่างๆตามที่นัดกันเอาไว้ตำรวจจึงดักซุ่มอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุจนกระทั่งเห็นผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเอายาบ้าไปวางใต้ต้นโคนต้นตะแบกนาตำรวจจึงได้แสดงตัวเพื่อเข้าจับกุมค่ะแต่ ผู้เสียชีวิตกลับใช้ปืนยิงใส่ตำรวจนะคะเพื่อเปิดทางหนีตำรวจจึงได้ยิงสวนเสียชีวิตหนึ่งคนจากนั้นค่ะก็พยายามเข้าจับกุมอีกหนึ่งคนที่วิ่งหลบหนีซึ่งก็ได้ยิงต่อสู้กับตำรวจอีกรอบก่อนที่จะถูกตำรวจยิงสวนกลับเสียชีวิตเช่นกันตำรวจก็ยืนยันว่าจำเป็นต้องยิงต่อสู้เพื่อเป็นการป้องกันตัวค่ะ